สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้เรามีเมนูยำหอยนางรมค่ะ มาดูวัตถุดิบกันนะคะ ใช้อะไรมั่ง มีหอยนางรมนะคะ หอมแดง ตะไคร้ซอย พริกซอย สะระแหน่ น้ำตาลทราย น้ำมะนาว น้ำพริกเผา น้ำปลา เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่พริกเผาแล้วก็น้ำปลาเราลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลแล้วก็น้ำมะนาวนะคะ ก็พริกของเราค่ะ ทีนี้ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแล้วก็ใส่หอมแดงแล้วก็ตะไคร้ซอยลงไปค่ะ สุดท้ายก็หอยนางรมของเรานะคะ สะระแหน่ค่ะ ทีนี้ก็คนให้เข้ากันนะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ ยำหอยนางรมของเราง่ายๆค่ะ ลองไปทำดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานแล้วไปชิมกันค่ะ
โอเคนะครับชิม ยำหอยนางรมนะครับ แหม ตัวใหญ่เบิกเป้งเลยนะครับหอยสดๆหยงหยีไปเที่ยวแล้วเขาก็ซื้อมา ผมชอบหอมเพราะฉะนั้นจะตักหอมใส่ หอมเจียวด้วยนะครับไม่ใช่หอมสดอย่างเดียว พริกไม่ต้องนะครับเผ็ด นี่ตัวหนึ่งก่อน อร่อย หอมเจียว กับ หอยนะครับหวานมากหวานจ้วงเลย ใช้ได้ใช้ได้ อีกสักคำเดี๋ยวแต่ผมจะเก็บไว้กินนะครับ ไว้กินกับอะไรคงไม่ต้องบอก มา คราวนี้หอยตัวเล็ก เดี๋ยวผมจะไป ขโมยหอมเจียวหยงหยีมาโรยแม่งเยอะๆเลยนะครับอร่อย หอยแตกโป๊ะนะครับ จ้วงในปากว้าสุดยอด ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากอร่อยนะครับเมนูนี้ก็ต้องเป็นเมนูที่กินกับเครื่องดื่มนะครับ อยากให้ทำเมนูอะไรนะครับก็คอมเมนต์ลงไว้ข้างล่างได้ แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเย้ฮ่าฮ่า